สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม ไม่ได้หายไปไหนนะครับผมนี่ถุงทองยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแม่แม่ นู่นนะครับผมปล่อยกินไผ่ อยู่นู่นเลยอาหารที่ชอบที่สุดเลย คือต้นไม้ไผ่นะครับผมนู่นนะครับผม นู่นอยู่นู่นคนเดียวเลยปล่อยไว้คนเดียว ปล่อยให้กินกอไผ่อร่อยอร่อย ชอบที่สุดตอนนี้ก็คือใบไม้ไผ่นะครับแม่แม่ นู่น ไม่ได้หายไปไหนนะครับกินไผ่อยู่คนเดียว อร่อยมากครับถุงทองบอกอร่อยมากเลย บรรยากาศ ช่วงนี้ก็แดดร้อนนะครับแม่แม่แดดร้อนร้อนมากนะครับผม แดดร้อน ตอนเช้านี่กลางคืนหนาวนะครับแม่แม่ ตอนนี้อยู่ ตอนนี้คุณตาก็อยู่เพชรบูรณ์นะครับผมอ่าอยู่เพชรบูรณ์เนาะ อ่าตอน กลางคืนนี่หนาวนะครับผมแต่กลางวันร้อนนะครับผม นี่วันนี้ก็ ยังไม่ได้ออก on tour นะครับผมก็รอให้เย็นๆสักพักครับผม สี่โมงกว่าๆนู่นนะครับผม ถึงจะได้ออก on tour เนาะตอนนี้ก็แดดร้อน ก็จะ ยังไม่ได้เดินไม่ได้ออกนะครับแม่ๆ ก็จะรอจนแดดอ่อนๆนะครับแม่ๆแดดอ่อนๆเนาะถึงจะเดินสักชั่วโมงเนาะครับเนาะ เดินสักชั่วโมงเนาะ นี่ครับผมถุงทองน้อยของเรา โอ้กินไผ่งามแท้คุณชายคุณชายสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีแม่ เอฟ ซี ก็ลูกสวัสดีครับสวยๆก็ลูก ครับผม คุณชายอร่อยไหมครับผม คุณชายอร่อยไหมครับครับแล้ว อ่าคุณชายว่าอร่อยครับ นี่นะครับผมคุณชาย อ่าโตแล้วนะครับแม่แม่ โตรู้แล้วนะครับหน้าตาขาว <laughs> หน้าหล่อนะครับผมหน้าหล่อคือสีขาว ออกเลยนะครับออกแววหน้าสีขาวเลยนะ คุณชายนะครับแม่แม่ ก็ ปล่อยกินไผ่นะครับผมไม้ไผ่โอ้อร่อยอร่อย ชายชอบ อ้วนมากครับผมชายไม่มีที่ยุบเลยนะครับแม่แม่ อ้วนเป็นเจ้าอ้วนแล้ว คุณชายเรา นี่ไม่ได้ติดโซ่นะ <laughs> บ่อยปล่อยกินไม้ไผ่นะครับแม่แม่ ตอนนี้ไม่ได้ติดโซ่ติดอะไรเลยปล่อยเลย อ่า ว่าช่วงนี้ปล่อยให้เดินกินไม้ไผ่นะครับพอดีมีกอไม้ไผ่ ใหญ่ ดูไผ่มีที่สวยเลยนะครับแม่แม่ แดดก็ บังบังบังต้นไผ่นะเนี่ย บังต้นไม้ไผ่ครับผม สูงท่วมหัวคุณตาแล้วนะครับผม ตั้งแต่เอามาใหม่ๆก็เล็กๆอยู่นะครับผม ยังตัวเล็กๆยังไม่ท่วมหัวคุณตาเนาะคุณตาสูงร้อยเจ็ดสิบ ยังไม่ท่วมเลยนะครับแม่ย้อนย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะ เดี๋ยวนี้มาอยู่กับคุณตาน่าจะถึงสองปีแล้วนะครับ สองถึงสามปีเนาะประมาณนี้ ประมาณสองถึงสามปีนะครับแม่แม่ สองถึงสามปี ไผ่ นี่กอไผ่ เอา สองถึงสามปีแล้ว ให้คุณตาอยู่ในแดด <laughs> โอ้ย ใบใหญ่ๆไม่ชอบบ่นี่เออเอออะไรเออ เออเรากินเอาเออ เออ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  นู่นชอบใบเล็กๆนู่นนู่น ดึงใบเล็กลงมาแล้วนู่น นู่นดึงลงมาแล้ว นู่นอู้อร่อยครับ อร่อยครับคุณตา คุณชายว่าอร่อยครับคุณตา โอ้ดูดูนะครับแม่แม่ คำใหญ่ๆเลย คุณชาย ชายคำใหญ่เลยครับ อู้น่าอร่อยแท้ เออเห็นชายกินอิ่มเราก็ดีใจเนาะแม่แม่ นี่เห็นคำใหญ่ๆอย่างนี้ของคุณชายนะครับผม โอ้อร่อยนะครับแม่แม่ คุณตาก็ไม่ค่อยได้ อ่าเปิดการมองเห็นอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่ม ถ่ายบ้างเนาะพอดีคุณตาก็เป็นรองช้ำนะครับแม่แม่เป็นรองช้ำที่ขานะครับผม อ่าเดินไม่ค่อยไหวนะแม่ แต่มีเป็นยาไอ้คลายเส้นกระจายเส้นอะไรไม่ค่อยอยากจะกินมันกินแล้วมันดื้อยาเนาะ คุณตาก็ไม่ค่อยได้กินนะครับผม นี่คุณชาย มีแม่แม่หลายท่านนะครับก็ถาม ข่าวข่าวเรื่องน้องถุงเงินมาเหมือนกันนะครับผม ว่า น้องทำ ทำฟานเนาะได้ยินข่าวมานะครับเห็นแม่แม่ถามมา อ่า ก็ เพราะเขาโตขึ้นแล้วบ้างแล้วนะครับแม่แม่ ต้องระมัดระวังกันหน่อยเพราะว่า เขาเอาไปก็ ยังไม่คุ้นเคยกันเนาะ อ่าก็ยังไม่คุ้นเคยกับ น้องถุงเงินนะครับผม อ่าก็มีแม่แม่ถามเข้ามานะครับก็ คุณตาก็บอกไปว่าต้องใช้เวลาให้มันคุ้นเคยกันก่อน <coughs> อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งเชื่อใจให้มากนะครับเพราะ เพราะช่วงนี้ก็เขาก็ต้องอายุเยอะแล้วนะครับผมอายุไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณตา ตอนอยู่กับคุณตาก็ สองสามปีนะครับผมอายุก็ถึงประมาณสองถึงสามปีเนาะ อ่าตอนนั้นเขาก็ยังไม่ไม่ไม่ ไม่ น่าจะยังไม่ถึงวัยรุ่นเนาะ อ่าตอนนี้เขาก็อายุก็ วัยรุ่นแล้วถ้าเปลี่ยนมือก็ ก็เปลี่ยนมือก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับผม เพราะว่าเขาเริ่มเริ่มเริ่มเป็นหนุ่มเนาะ เริ่มเป็นหนุ่มก็เริ่มจะไม่ค่อยเกรงกลัว อ่าไม่เหมือนยังอ่า เหมือนถุงทองเหมือนกันนะครับถ้าโตประมาณแปดเก้าปีนี้ก็เริ่มจะเก่งเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าอันนี้คุณตาก็เลี้ยงอยู่คนเดียวเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะครับผม ถ้าเปลี่ยนมือก็ ก็ถุงทองตามตามดูนิสัยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถุงเงินก็เขาก็จะ โตแล้วเนาะแม่แม่เห็นมีแม่แม่ เอฟ ซี หลายท่าน ก็ทักทายบอกคุณตานะครับผมเรื่อง เขาทำฟาน ที่ นะครับผม ก็ เปลี่ยนคนเลี้ยงเนาะแม่เปลี่ยนคนเลี้ยงก็ต้อง คนเลี้ยงก็ต้องระวังนะครับผมต้องระวัง <coughs> โอ้คุณชายกิน ก็ต้องระวังบ้างนะครับผมต้องระวังบ้างเพราะว่าเขาเริ่มจะโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับแม่แม่ โอ้ดูกิน ตาเสียบแท้ชาย ให้กินน้ำแน่ชาย ครับผม ก็ฝากแม่ๆนะครับฝากแม่ๆกด ไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตาม ช่องพลายถุงทองของเรานะครับมาชายมามามา มามาลามา มาลามามามาลามา เป็นมาสวัสดีครับก็เร็ว สวัสดีครับก็เร็วสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนครับผมเสียงเสียงหน่อยเสียงหน่อย ครับเสียงหวานหน่อยเร็ว เออดูทำ <laughs> ครับ อ่าถ้าแม่แม่อยากสอบถามเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้นะครับผมคอมเมนต์สอบถามคุย ได้นะครับแม่แม่ ครับผม คุณชาย แววตาสลอเลย ขนายหักไปแล้วครับแม่แม่บุญสุบุญ ถึงบุญสุบุญ นี่ขนายข้างนี้ก็หักไปแล้วนะครับผมเหลือจะข้างนี้ครึ่งโผล่ขึ้นมาใหม่อันนั้นหักไปแล้ว หาไม่เจอครับแม่แม่